สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมลัน LasNoChes ผมแล้วนี่อยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ 1-1 โปรเจกต์คู่แรกนะครับแมตช์ที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็ เป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะครับ เนื่องจาก 2 คนนี้เขาเสมอกันนะครับ ก็คือแมตช์แรกอ่ะ ฝั่งคุณตองชนะ แมตช์ที่ 2 ฝั่งคุณ Robin ชนะครับ ก็เลยต้องมาวัดกันที่เกมที่ 3 นะครับ ทำให้ ฝั่งนู้นนี่ก็ ต้องไอ้นี่นะ ต้องชนะเท่านั้นนะครับ ก็คือฝั่งไหนแพ้ก็คือตกรอบนะ ฝั่งไหนชนะก็คือผ่านเข้ารอบนั่นเอง ก็ทั้งคู่แพ้ไม่ได้ครับ คือทั้งคู่นี่ใครแพ้ก็จบเกมฮะ ก็อีกคนหนึ่งจะได้ไปต่อคนที่ชนะนั่นเอง นะครับผม จริงๆมันเป็นแมตช์ที่3นะ เป็นแมตช์ตัดสิน ผมก็เลย ไม่มีการแบนตัวละกัน แต่ทั้งคู่เขาบอกมาแล้วครับ ว่าจะแบนตัวอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติเลือกเป็น draft mode มันก็จะมีคนเลือกก่อนกับเลือกทีหลังใช่ไหม ถ้าเกิดเลือกทีหลังอ่ะ ไอคนที่เลือกก่อนก็เสียเปรียบดี เพราะคนที่เลือกทีหลังก็สามารถ เอาตัวแก้ทางไม้นี่ได้นะครับ แต่คราวนี้เลือกพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเลือกตัวอะไรนั่นเอง นะครับ ก็เป็นโหมดปกติเหมือนคุณเล่นเกมทั่วไปแหละครับ ไม่สามารถเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเลือกอะไร นะครับผม ก็เป็นการวัดใจเลยแล้วกันว่าเอาตัวไหนมาก็เจอตัวนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปในเกมครับผม เจอกันในเกมนะครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแมตช์ที่3แมตช์ตัดสินของคุณตองซ่าซ่ากับนาย Robin นะครับ ก็วันนี้เรามา ตัวโปรดของผมด้วยนะครับจระเข้เลตันปะทะโอลาฟฮะ ต้องมาดูกันเลยว่า ฝั่งไหนจะโหดและจะชิงเข้ารอบไปก่อนนะครับ คู่แรกกันเองจะเปิดประเด็นใครจะเป็นคนเข้ารอบคนแรกอะนะครับ ก็มาตัดสินกันเลยดีกว่านะครับ Welcome to Howling Abyss นะครับผมด่านทางเดียวที่สุดฮิตในการ1-1ของเรานั่นเองนะครับ ฝั่งโอลาฟฮะ ตอนแรกออกไอ้นี่มาขายทิ้งออกมาเป็น Long Sword กับ Ruby Crystal นะครับ Crystal แล้วก็ Doran Blade อันนึงยามนี่แบบขนมาทั้งคลังเลย4ขวดเลยนะครับ อันนี้ก็ออกมาเป็นไทแมทครับเป็นของต่อยอดของไฮดรานั่นเอง ไม่รู้จะออกมาเป็นไททานิกหรือลาเวนอส แต่ดูท่าแล้วน่าจะออกเป็นไททานิกนะ เพราะว่าตัวนี้เลตันมันเหมาะกับ ไม่รู้ดิ ส่วนตัวผมชอบไททานิกมากกว่านะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอลาฟ damage แรงนะครับ 96 นี่ก็ไม่ธรรมดา 107 แรงกว่านั่นเอง แต่ passive มันดีโอลาฟอะนะ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีไวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ulti น่าจะไหวอยู่หรือมั้งเลตัน เพราะว่าตันได้อยู่นะครับ แต่โอลาฟนี่ก็เขาก็เล่นไปในแมตช์แรกนะ คุณตองเนี่ย แล้วก็สามารถเอาชนะ มาได้นะครับ ยังไงยังไงยังไง อ้าวปั่นไปแล้วจังหวะนี้ ฟูลี่แดงฮะ ตันไหม นั่นแหละตันไปแล้วฮะ เลือดลดไปเยอะอยู่นะ ก็ เป็นการ1-1ที่ต้อง save ทั้งคู่เลยเพราะว่าทั้งคู่จะแพ้ไม่ได้ครับ คือต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้ไปต่อนั่นเองเป็นการ1-1ที่มันมากฮะ ก็จะพยายามลงทยอยลงเรื่อยๆนะก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงช้าหรือยังไงนะก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะ ของดีมักมาช้าครับผม โอเคนั่นแหละบวกไปดิโอ้โหสไลด์แล้วก็ปัดแล้วก็ตันไปฮะ โดนเอ็กซอร์ซะแล้วแต่ก็ กลับมาก่อน รู้สึกว่าใส่ไปทางเอ็กซอร์อีกไนท์เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่บวกไม่บวกฝั่งนี้เอาฮิลกับ เอ็กซอร์มานะครับ อุ้ยโดนทุบโดนทุบตันไปดินั่นแหละโอ้ไม่ปั่นวะ ก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าเลตัสมันก็น่าจะสู้ไหวอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าโหดจริงโอลาฟโหดจริงน่าจะสบายแหละ ยังไงยังไงอุ้ยตันปั่นเยี่ยม first blood ไปแล้วฮะ Robin นั่นเองผมจะเรียกสั้นๆว่า Robin แล้วกันนะครับ เยี่ยมครับโดน first ไปแล้ว ฝั่งนี้ออกมาเป็นในนี่เลยนั่นเอง item นี้เป็น item ต่อยอดของ ไอมี Titanic Hydra แล้วก็มีไอถุงมือสเต็กเกรดนะฮะ item นี้สามารถไอ้นี่ได้ครับเก็บ stack ครบ สูงสุด30ครั้งถ้าเก็บได้ครบแล้วพลังชีวิตจะเพิ่มมาเป็นบวกเพิ่มอีก150นะครับ โอ้เลือดเต็มแล้ว โอลาฟก็ต้องพยายามหน่อยแล้วกันนะโดน first ไปแล้วแน่นอนการเงินก็ต้องห่างอ้าวเขาเวล6แล้วนะ เฮ้ยเขาหันเปิด ulti บวกเลยนะ fury แดงแล้วนะครับเปิด ulti fury มันเพิ่มเรื่อยๆนั่นเอง ยังไงถ้าโดนตันผมว่านี่จบอะจบแล้วล่ะตายนั่นแหละ โอ้โอลาฟนี่รีบไปฝั่งนู้นมี ulti ฝั่งเรายังไม่มีนะฮะก็ไม่น่ารีบ โอเคเลนตันก็ CS นำแน่นอน โอลาฟมาแล้วฮะโอลาฟเวล6แล้วล่ะ กดยากันหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าโอลาฟตอนแรกหยิบมา4ขวด เลตันหยิบมา3กดกันทั้งคู่จนหมดแล้วนะครับ ulti ก็คือโดมินัสนั่นเอง ยังไงยังไงวิ่งเข้ามาตันก็ไม่ได้ตันนะ ผมไม่ได้เห็น เลตัน skin คลาสสิกมานานแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เห็นคนเล่นเลตันมีแต่ skin ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้ skin ด้วย ยังไงยังไง มันก็เป็นการหนึ่งหนึ่งที่หลายคนคงบอกว่ามันดูยังไงยังไง แต่ผมว่าก็หนุกดีนะ จริงๆเรา ไม่ต้องหวังชนะอะไรหรอก ผมขอแค่หนุกไปหนุกด้วยกันก็พอแล้วนะ เพราะยังไงมันต้องมีคนแพ้คนชนะอยู่แล้วนะ คนที่เหลือคนสุดท้ายแน่นอน ต้องมาหนึ่งหนึ่งกับผมฮะ ถ้าคุณชนะได้ก็อาจจะได้รับรางวัล ซึ่งยังรางวัลก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นอะไรดี เพราะว่า เงินไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจากแจกโปรเจกต์มัตตยีแล้วก็ต้องแจกอะไรให้ทีมงานเยอะแยะเลยนะครับ ยังไงยังไง เก็บได้ไหมเก็บไปได้นะครับ ตอนนี้เลตันน่าจะคุมความได้เปรียบไว้ฮะ ดูเงินซิเลตันมีเท่าไหร่มี 2,400 แล้วนะ ตอนนี้โอลาฟเหลือ 900 เดี๋ยวถ้าเลตันได้ไฮด้า น่าจะ ทำการ ฟาร์มเร็วกว่านี้นะฮะ เพราะมันเป็นตีกระจายทั้งคู่เลย ทั้งไททานิกทั้งลาเวนอส ยังไงไม่ถึงโดนไอ้นี่ไว้ก่อนนะฮะ skill ขว้างขวานของโอลาฟ skill Q นั่นเอง นี่ฮะ skill นี้นั่นเอง ฝั่งนู้นจะอัพเป็น skill Q มาก่อนนะฮะ ก็คือเน้นไว้ที่หนักที่ skill Q ส่วนเลตานี่เน้นหนักที่ skill W ฮะ โอลาฟได้ ulti เลตันก็ต้องใจเย็นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปเปิดมั่ว อาจจะไม่ตันเขาก็ได้ ไปตันเขาตอนเขาเปิด ulti ก็ทำให้ ไม่มีโอกาสสร้าง damage นะฮะ ยังไง ง้อ แรงนะ ถือว่าแรงนะครับ ก็แรงอยู่ skill E ของโอลาฟนะฮะ ปกติผมเล่นผมอัพ skill นี้นำนะ เพราะมันเป็นการฟ้าผ่าที่แรงมาก ยืนขำแล้วนะฮะ เลตันบอกต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว โดมินัสมาแล้วนะครับ ulti มาแล้ว spell ก็มาแล้ว spell ทุกคนพร้อมนะ ulti พร้อม พร้อมบวกทุกเมื่อ อ้าว โดนทุบไปกลับไปเลย เลตันก็สาหัสแล้วล่ะตอนนี้ สาหัสแล้วนะครับ เลือดแดงแล้ว เลตันบอกถ้าตายสักครั้งก็จะคงดีนะ เพราะเงินมาเยอะแล้ว 3,300 ได้ตีกระจายแล้วแน่นอน แต่ต้องมาคอยดูนะว่าจะออกเป็นอะไร เผลอๆเขาอาจจะไม่ออกตีกระจายก็ได้มั้ง อาจจะไปออกถุงมือนั่นก็ได้ อ้าว ยังไง โอ้โห สไลด์มาเก็บ พยาบาลแล้วก็สไลด์กลับไปได้ครับ เลตันนำแน่นอน เพราะว่าคิวไป2ตัว ในขณะที่โอลาฟยังไม่ได้คิวสักตัวนะครับ คิวตัวหนึ่งก็น่าจะได้สัก 200-300 นะ ประมาณนั้นนะครับ 2ตัวก็ประมาณ 500-600 บวกกับ CS ที่นำห่างนิดนึง ไม่นำห่างเท่าไหร่หรอก ประมาณนี้นะครับ โอลาฟเริ่มอัพ skill 2ตามมาแล้วนะครับ เป็น skill ดูดเลือดนั่นเอง วิกเอาอะไรวะวิคซีอัสเหรอวิคคีออสสไตเกอร์ เพิ่มพลังให้ตนเองเป็นเวลา 6 วิและรับค่าดูดเลือดเพิ่ม 15% พร้อมทั้งมีความเร็วโจมตีเพิ่มอีก 60% นะฮะ ถ้าเลือดน้อยก็บวก ความเร็วโจมตีเข้าไปอีกตีไวดูดเลือดมากๆนะครับ แต่ก็ยังประมาทเลยตามไม่ได้อยู่ดีอะ ยังไง เดี๋ยวต้องเปิด ulti แน่นอนเลย ต้องเนี่ยว่าแล้ว ulti แล้วนะครับ น่าจะเปิด ulti เนาะแล็กไอโอลาฟอะ ถ้าเปิด ulti ก็ไม่โดน exhaust นะครับ ไม่มีผลก็ยังเดินปกติ จะไม่ slow อะไรทั้งสิ้น ยังไงเปิด ulti ไหม นั่นเปิดแล้วครับผม เรียบร้อยครับเลตันตายนั่นเอง ดูซิจะออกมาเป็นอะไร ลาเวนอสครับ แล้วก็ออกมาน่าจะเป็น เดมันเพจมั้งออกมาอย่างนี้นะครับ ลาเวนอสก็ถือว่าดีนะครับ ดูดเลือดด้วย แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานบวก 100% พลังโจมตีบวก 75 นะครับ ไททานิกมันไม่ดูดเลือดนะครับ แต่ลาเวนอสมันดูดนั่นเอง โอเค ป้อมนี้น่าจะแตก แตกก็ละนะครับ ขณะที่ป้อมนี้สะกิดไปนิดนึงนะครับ โอ้ของใหญ่มาแล้ว เมื่อกี้ไทแมทยังเป็นตีกระจายอันเล็กนะครับ อันเนี้ยตัวเต็มมาแล้วนะครับ ลาเวนอส ก็ต้องเก็บฟูลี่ครบ 50หรือมั้งแล้วค่อยไปบวก จะได้ตันแรงๆนะครับ ยังไงยังไง เจ็บ อ้าวแต่นี้เฉย น่ารำคาญนะ เจอขวานโอลาฟนะฮะ ยังไงยังไงนั่นแหละตันโดน โดนไอ้นี่หรือเปล่า ตายไหม รู้สึกโอลาฟจะอยากตายเนาะ เฮ้ยสาหัสเหมือนกันนะครับเลตัน โอลาฟบอกมาเป็นอะไรนั่นถุงมือครับ ว่าแล้วต้องถุงมือ นึกว่าจะออกมาเป็นตีกระจาย ไฮดราไอไททานิกอะแต่ไม่ใช่ครับเป็นถุงมือซะงั้น ป้อมนี้ก็น่าจะแตกครับผม ถุงมือก็ถือว่าดีนะครับ แต่มันก็เอ้ย อันนี้ออกอะไรมา ความเสียหายกายภาพทำให้ฉันติด โบนัสเจาะเกาะ 45% กะเจาะเกาะของเลตันเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทั้งคู่มี ulti เรียบร้อย แต่ spell cooldown ทั้งคู่นะครับ แต่รู้สึกว่า spell ของเลตันน่าจะมาก่อน น่าจะ cooldown เสร็จก่อนนะครับ จริงๆผมก็ จริงๆมันก็ไม่รู้อีกแหละว่าฝั่งตรงข้ามมี spell อะไร cooldown เสร็จหรือยัง แต่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามบวกตอนที่ถ้ารู้นะ ก็พยายามบวกตอนที่ศัตรูยังได้อะไรไม่ครบอะแบบไม่มี ulti เพิ่งใช้ไปหรือเพิ่งใช้ spell อะไรเงี้ย จะได้เหมือนตัดกำลังคู่ต่อสู้ไปส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ใจเย็นแล้วกัน ไม่ต้องบวกก็ได้ โอเค spell ของเลตัน cooldown เสร็จเรียบร้อยฮะ ทั้ง Ignite ทั้ง Exhaust ส่วน spell ของโอลาฟยังนั่นเอง โอเค ป้อมแรกของทั้งคู่ต่างแตกไปแล้วทั้งคู่นะทำให้ไม่มีป้อมให้กลับไปเกาะแล้วถ้าบวกกันตรงกลาง ก็คือ ถ้าหนีไปก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะ เวลโอลาฟก็นิดนึงครับ แต่ Exhaust มาแล้วล่ะ โดน อ้าว เปิด ulti เลยเว้ย โดนเหนื่อยนะฮะ ดูเหมือนโอลาฟน่าจะไหวว่ะ โอ้จะเก็บยาไม่ทันนะฮะ ไปกดเหนื่อยเขามันไม่เหนื่อยนะ โอลาฟมันใส่ แร็กนาร็อกใส่ ulti ตัวเองอยู่นะครับ ก็ เหมือนใส่ spell ฟรีอ่ะ มันไม่เหนื่อยนะครับ ทำให้ฉันเป็นศัตรูอ่อนเพลียในระหว่างนี้ มีความเร็วขึ้นที่แล้วความเร็วโจมตีลดลง 30% แต่ ไม่ลดครับ เพราะว่า ด้วยพลังแห่งแร็กนาร็อกนั่นเอง แล้วตีป้อมไวซะด้วยกด skill W นะฮะ โอเค มาแล้วเว้ย เลตัน ยังไง แต่ดูเหมือนไม่น่าไหวเนี่ย โอลาฟมันเถื่อนนะฮะ เจ็บ ulti โอลาฟ cooldown ไวอยู่นะ 77 อันเนี้ย 120แต่ดูท่าแล้วโอลาฟน่าจะไหวนะฮะ ที่ต้นเกมเขาไม่ไหวเพราะเขาสดหรือเปล่า หรือ ลองต่อให้ก่อน ลองเชิงนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเลตันจะโดน first แต่ที่ไหนได้ เอ้ย ที่ไหน ถูกแล้ว ที่ไหนได้ โอลาฟโดน first ซะงั้น โอเค วิ่งเข้าไปจะไปตันเขาเลย ตันโดนไหม ตันถึงไหม ไม่ถึงนะ ไม่ตามแล้วล่ะ โอ้ย เปิดอันติเรียบร้อย โอลาฟก็ โอ้เจาะเกาะมันโหดจริงนะฮะ แต่เลือดเขาเต็มแล้วนะ ต้อง save save แล้วล่ะ เลเนตรัน CS โอลาฟนำแล้วนะครับ การเงินฝั่งโอลาฟก็นำแล้วนะครับ พอเรื่องป้อมด้วยแล้วก็ CS ที่นำด้วย เลแมนเพจเลตันออกมาแล้วครับ แต่ก็ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อันติทั้งคู่คูลดาวน์นะครับ ยังไงยังไงยังไง เลตันก็โดนกดดันขนาดหนักนะครับ โอลาฟแม่งเถื่อนจริง ดันมาถึงป้อม2เลย ป้อมคู่นะครับ ผมเรียกว่าป้อม2ยังไงยังไง super minion ก็ ออกมาแล้วล่ะฮะ แต่ดูเหมือนยังทำอะไรป้อมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าไอเลตันมันยืนป้อมอย่างนี้นะ โอลาฟก็โหดแต่ไม่ถึงขนาดที่จะเข้ามาในป้อมคู่ได้ ก็ยัง พอหวั่นหวั่นอยู่บ้างแล้วครับ เกิดแค่ไหนก็ไม่อยากเข้าไปในป้อมคู่เนาะ เพราะอีกอย่างฝั่งนู้นมี stun ด้วย เวล18แล้วเวลตันแล้วนะครับ ถ้าผมให้เดานะ โอลาฟเวลามันเข้าไปตีมันต้องไม่สนใจเลตัน มันต้องเอาแต่ป้อมแหละ ปัญหาคือป้อมมันอาจจะมีเลือดเยอะไปนะครับ มันต้องรอแบบ ป้อมเลือดน้อยๆ ป้อมทางซ้ายเนี่ย ป้อมเนี้ยน่าจะโดนแตกก่อนแล้วล่ะนะ super minion ดันไป wave นึงแล้วนะฮะ inhibitor ก็กำลังซ่อมแซมอยู่ เลตันบอกเมื่อไหร่ inhibitor จะกลับมาที inhibitor แตก super minion เลยออกมานะครับ ทำให้ มี minion ที่ เลือดเยอะเหมือนกันนะ 3,000 กว่าใช่ไหมเลือด เรือเท่าไหร่วะ 2,600 ไม่ถึง 3,000 นะครับ ยังไงยังไงยังไง โดนทุบไปทีนึง นั่นแหละว่าแล้วต้องตีป้อม โอลาฟก็ เซ็งเหมือนกันนะเนี่ย โอลาฟน่าจะเซ็งนะทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ดันดันก็ได้ไม่ได้ inhibitor ใกล้จะกลับมาแล้วครับ นั่นว่าแล้วต้องมามุกนี้ ไม่สนเอาป้อมอย่างเดียว แล้วก็ต้องต่อด้วยป้อมอุ้ยเจ็บ ตายตายตายไหมเนี่ย ตายนะครับ เอ้ยไม่ตายเว้ย ถุงมือช่วยไว้ได้ ถุงมือแล้วก็ยา inhibitor จะกลับมาแล้วครับ เพราะฉะนั้น minion wave นี้ เป็น minion สุดท้ายนะครับ ที่ super minion จะออกมาเป็น wave สุดท้าย โอลาฟรอดมาได้นะครับ นึกว่าจะไม่รอด ทำให้เลตอนนี่ดันมาแล้วนะครับ โอลาฟความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะ เป็น ยังไงยังไง เดินไล่เขาแล้ว มันไม่อันนี้ไงความเร็วโจมตี 2.2 นะครับ โอ้โห จะคว่ำ ไอ้นี่ได้กลับแล้วอะ จากเลือดเมื่อกี้นะครับ 1.6 แล้ว เก็บยา นั่นแหละ ตันดิ ตัน อุ้ย ไม่ตายโต เสียดายนะครับ <laughs> ผมก็โทษทีนะครับที่ออกแนวเชียร์เลเนตันไปหน่อย นะ แต่ดูเหมือนจะจบแล้วล่ะฮะ GG เรียบร้อย GG ครับ ทั้งคู่ต่าง GG แล้วกูดเกมนะผม ก็เป็นการแข่งที่มันมากนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจบ 1-1 คู่แรกนะครับ ระหว่างตองซ่ากับโรบินนั่นเอง ผู้ที่ผ่านเข้ารอบแน่นอน ตองซ่านะผม เป็นคนแรกที่ผ่านเข้ารอบนะครับ เราจะทำการแข่งกัน 4 คู่นั่นเอง เราได้มาแล้วคนหนึ่งนะครับ ก็ตามหาอีก 3 คนต่อไป อีก 3 คนก็จะแข่งกันทยอยแข่งเรื่อยๆ แล้วจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ โอเค ฝากรับชมคู่อื่นด้วยนะผม แล้วก็ฝากเชียร์คู่นี้ด้วยนะครับ เชียร์หมายถึงให้กำลังใจเขาคอมเมนต์อะไรเงี้ย ชมเขาแนะนำอะไรก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาไม่ว่ากันนะครับ โอเค ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้สวัสดีครับ